แพทริเซียพาคนตัวเล็กมายังชั้นบนสุดของโรงแรม ซึ่งเป็นชั้นของผู้บริหารและเป็นห้องพักส่วนตัว ก่อนหน้านั้นกว่าลินลดาจะยอมมากับเธอดีๆ เธอต้องใช้กำลังกระชากพลางดึงคนร่างเล็กให้เดินตามเธอมา แม้ลินลดาจะขัดขืนอยู่บ้าง แต่ลินลดาก็ต้องยอมแต่โดยดี เมื่อคนตัวสูงกระซิบข้างหูลินลดาว่า ถ้ายังดื้อกับฉันอยู่แบบนี้ไม่ใช่แค่จูบอย่างเดียวนะ แต่ฉันจะทำมากกว่านั้น พูดจบแพทริเซียพลางใช้สายตาเจ้าเล่ห์มองใบหน้าสวยของลินลดา แล้วค่อยๆเลื่อนต่ำลงมาจ้องมองตรงหน้าอกของคนตัวเล็ก ด้วยสายตาที่ลินลดาเองก็ไม่เคยเจอมาก่อน นี่คุณ คุณมันบ้าที่สุดเลย ลินลดาพูด แล้วรีบใช้มืออีกข้างขึ้นมาปิดตรงหน้าอกของเธอเอาไว้ ส่วนมืออีกข้างก็ตีเข้าที่แขนแพทริเซียไป 2-3 ที เพื่อแก้เขินและเรียกสติคนตัวสูง โอ๊ย ตีฉันทำไมเนี่ยยายตัวเล็ก แพทริเซียร้องเสียงดังขึ้น เหมือนเธอเจ็บปวดมากจากการตีของลินลดา จนทำให้พนักงานบางคนที่เดินผ่านไปผ่านมาตรงนั้น หันมามองยังทั้งสองคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าห้องครัวของโรงแรม นี่ยังน้อยไปเทียบกับคุณที่โกหกฉันไม่ได้หรอก ลินลดาพูดอย่างงอนๆ และนั่นก็ทำให้แพทริเซียยิ้มออกมา เมื่อเห็นสีหน้าของอีกคน ที่ไม่มีท่าทีที่จะโกรธเธอเหมือนตอนแรกแล้ว งั้นไปคุยกันบนห้องฉันนะ ไม่ ฉันไม่ไปกับคุณหรอก หรือจะคุยตรงนี้ก็ได้นะ จะได้บอกทุกคนให้รู้ไปเลยว่า เธอคือเมียฉัน แพทริเซียยิ้มมุมปากเล็กน้อย ก่อนจะโน้มใบหน้าเข้ามาใกล้ใบหน้าเรียวสวยของคนตัวเล็ก และทำท่าทีเหมือนจะจุ๊บลินลดาเหมือนที่เธอเคยแกล้งลินลดาอยู่เป็นประจำ ลินลดารีบยกมืออีกข้างดันหน้าแพทริเซียเอาไว้ ฉันเป็นเมียคุณตอนไหน คุณมันบ้าจริงๆเลยคุณแพท พูดจบลินลดาก็เดินดุ่มๆไป ไม่เป็นตอนนี้ อีกหน่อยก็เป็นอยู่ดีเนอะ แพทริเซียตอบคนตัวเล็กอย่างกวนๆ พร้อมอมยิ้มกับท่าทางเขินอายของอีกคน ที่ตอนนี้ความโกรธไม่มีแล้วจะมีก็แต่ความเขินอายมากกว่า ตัวเล็กรอฉันด้วยสิ เธอพูดตามหลังคนร่างเล็ก ในขณะเดินไปแพทริเซียก็คว้ามือเล็กของลินลดาไว้ แล้วเดินจับมือไปด้วยกันยังชั้นบนสุดของโรงแรม เมื่อทั้งสองมาถึงห้องพักส่วนตัวของแพทริเซีย เธอก็รีบล็อกประตูไว้อย่างรวดเร็ว เพราะเธอรู้ว่าหากไม่ล็อกประตูเกิดคนตัวเล็กพรวดพราดวิ่งออกจากห้องนี้ขึ้นมา ยิ่งจะคุยกันไม่รู้เรื่องแน่ๆ ลินลดายิ่งดื้อกับเธออยู่ด้วย คุณมีเรื่องอะไรจะคุยกับฉันคะคุณแพท รินลดาเปิดประเด็นถามคนตัวสูง เมื่อทั้งสองมาถึงห้องแพทริเซีย เดี๋ยวค่อยคุยได้ไหม ตอนเนี้ยฉันหิวข้าวมากเลย ทำอะไรอร่อยๆให้ฉันทานหน่อยสิ นะนะ แพทริเซียทำท่าทางออดอ้อนคนตัวเล็ก จนทำให้คนตัวเล็กหลุดยิ้มหวานส่งให้คนตัวสูง คุณก็สั่งมาทานสิคะ ไม่เอาล่ะ ฉันอยากทานฝีมือแฟนมากกว่านะ ทำให้ฉันทานหน่อย แพทริเซียอ้อนคนตัวเล็กอีกครั้ง คุณนี่จริงๆเลยนะคะคุณแพท พลางยิ้มให้คนตัวสูงกับท่าทีขี้อ้อนของแพทริเซีย ตอนนี้ทั้งสองก็ต่างมองสบตากัน พลางจ้องมองลึกไปที่ดวงตาคู่สวยของกันและกันอยู่อย่างนั้น แพทริเซียคว้าตัวคนตัวเล็กเข้ามากอดไว้ในอ้อมกอดของเธอ ครั้งนี้ดูเหมือนว่าลินลดาจะไม่ขัดขืนเธอเลย ทว่าลินลดาเองก็กอดตอบแพทริเซียเหมือนกัน ด้วยความรักความรู้สึกอีกมากมายที่มีต่อแพทริเซีย ทั้งสองกอดกันอยู่อย่างนั้นสักพักก็ค่อยๆผลักออกจากกัน ใจเต้นแรงไปนะคะ ลินลดาได้ทีพูดแซวคนตัวสูง พลางมองใบหน้าที่ตอนนี้คนตัวสูงเริ่มมีอาการหน้าแดงระเรื่อขึ้นมาจนถึงใบหู แซวเก่ง แซวเก่งแบบนี้ต้องลงโทษแล้วล่ะ ฉันไม่ได้แซวซะหน่อย ขณะลินลดาพูด แพทริเซียก็โน้มใบหน้าสวยของเธอเข้ามาใกล้หน้าผากเหม่งของคนตัวเล็ก แล้วค่อยๆกดริมฝีปากเรียวสวยได้รูป ลงไปที่หน้าผากคนตัวเล็กอย่างแผ่วเบา ก่อนจะวกริมฝีปากบางลงไปที่แก้มใสเนียนอมชมพูของคนร่างบาง ฉันรักเธอนะ แพทริเซียกระซิบข้างหูลินลดา และหันมามองจ้องหน้าลินลดาอย่างไม่ละสายตา ฉันก็รักคุณค่ะ คนตัวเล็กตอบ พลางยิ้มหวานอย่างอ่อนโยนให้คนตัวสูง เมื่อแพทริเซียได้คำตอบนั้น เธอก็ยิ่งกอดลินลดาแน่นขึ้นกว่าเดิม ก่อนจะกดริมฝีปากบางเข้ากับริมฝีปากเรียวสวยของลินลดา ครั้งนี้แพทริเซียไม่ได้ละริมฝีปากออก มีแต่จะควานหาไออุ่นจากปากเรียวสวยของลินลดาอยู่อย่างนั้น คนตัวเล็กที่ตอนนี้เหมือนเธอจะยืนไม่อยู่เอาเสียแล้ว เธอยกมือสองข้างขึ้นโอบรอบคอของคนตัวสูงเอาไว้ เพื่อให้เป็นที่ยึดเหนี่ยวร่างบางของเธอ และคอยรับส่งให้กับคนร่างสูง ที่ตอนนี้กำลังควานหาไออุ่นจากปากบางของเธอ ไม่นานเสียงคนร่างบางก็ดังเล็ดลอดออกมาเบาๆ เสียงหายใจเข้าออกทั้งเธอและแพทริเซียก็ดังสลับกันอยู่อย่างนั้น ทว่าตอนนี้ทั้งสองก็ปรารถนาในร่างกายของกันและกันมากขึ้นกว่าเดิม แพทริเซียค่อยๆละริมฝีปากออก แล้วช้อนร่างบางของคนตัวเล็กขึ้น และพาเธอไปยังตรงห้องนอน ลินลดาก็ไม่ได้ปฏิเสธแพทริเซียแต่อย่างใด เธอปล่อยให้คนร่างสูงได้ทำตามอำเภอใจ ฉันขอนะ แพทริเซียพูดพลางกดริมฝีปากลงบนริมฝีปากเรียวสวยของลินลดาอีกครั้ง ลินลดาก็ไม่ได้พูดตอบแพทริเซียแต่อย่างใด นอกจากทำตามใจตัวเองและคนรักของเธอ ไฟพิศวาสที่ตอนนี้ยากที่จะห้ามทั้งสองได้ เพราะนี่มันแค่จุดเริ่มต้นของไฟรักและความปรารถนาความต้องการของกันและกัน ถ้ามันจุดติดแล้วก็ยากที่จะดับ นอกจากปล่อยให้ไฟนั้นมอดดับลงไปเอง 2 ชั่วโมงผ่านไปทั้งสองได้นอนเกยก่ายและกอดกันภายใต้ไร้เสื้อผ้าอาภรณ์ จะมีก็แค่ผ้าห่มที่ปิดกายทั้งสองเอาไว้ แพทริเซียขยับร่างกอดกระชับลินลดาให้แน่นขึ้น พลางผงกหัวกดจูบลงหน้าผากเหม่งของลินลดาไปสองสามที รักจัง แพทริเซียบอกลินลดา ลินลดาแหงนมองคนตัวสูงที่ตอนนี้กอดเธอเอาไว้แน่น ก่อนเธอจะพูดไปว่า ห้ามไปพูดแบบนี้กับใครนะคะ ไม่อย่างนั้นคุณเจอดีแน่คุณแพท ขณะพูดลินลดาก็เอานิ้วชี้จิ้มไปที่แก้มบุ๋มของแพทริเซียไปด้วย กลัวแล้วค่ะ เมียใครดุจัง ฉันไม่ได้ดุซะหน่อย พูดพลางมองหน้าคนตัวสูงอย่างงอนๆ ดุๆแบบนี้ต้องลงโทษอีกสักรอบแล้วล่ะ แพทริเซียไม่พูดเปล่า พลางขยับพลิกตัวขึ้นคร่อมคนร่างบางเอาไว้ แล้วโน้มใบหน้าต่ำลงมาหาใบหน้าของคนร่างเล็กที่อยู่เบื้องล่าง จังหวะนั้นลินลดาก็รีบยกมือขึ้นดันหน้าคนตัวสูงเอาไว้ พอแล้วค่ะ ฉันจะไปอาบน้ำแล้ว อาบให้ปะ แพทริเซียแกล้งพูดแหย่ลินลดาออกไป คงได้อาบหรอกค่ะ ถ้าคุณอาบกับฉันน่ะ ร่างเล็กพูดแกมเขินหน้าแดงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ก่อนจะผลักคนตัวสูงออกจากตัวเธอ แล้วรีบเดินเข้าห้องน้ำไป แพทริเซียตอนนี้ก็เอาแต่ยิ้มกว้างมองตามหลังคนร่างเล็กที่เดินเข้าห้องน้ำไป ใช้เวลาไม่นานนักที่ทั้งสองสลับผลัดเปลี่ยนกันอาบน้ำแต่งตัว เพื่อจะไปทำหน้าที่ของตัวเอง ระหว่างที่ทั้งสองกำลังจะก้าวออกจากห้อง แพทริเซียก็เดินมากอดลินลดาเข้าที่ด้านหลังไว้แบบหลวมๆ แล้วพูดกับลินลดาว่า เย็นนี้ไม่กลับบ้านได้ไหม ฉันอยากให้เธอค้างที่นี่กับฉันน่ะ จะอ้อนอะไรฉันอีกคะคุณแพท ลินลดาพูดพร้อมหันมามองหน้าแพทริเซีย แล้วใช้มือทั้งสองข้างขึ้นไปหยิกแก้มนวลของแพทริเซียอย่างหมั่นเขี้ยว นะ ไม่กลับบ้านนะเย็นนี้ แพทริเซียอ้อนคนตัวเล็กครั้งแล้วครั้งเล่า ไม่ได้หรอกค่ะ คุณย่าอยู่บ้านคนเดียวฉันเป็นห่วงท่าน อีกอย่างท่านก็อายุมากแล้วนะคะ ถ้าอย่างนั้นฉันไปส่งเธอที่บ้านนะ แล้วก็ฉันจะค้างกับเธอที่บ้านด้วย พูดไปยิ้มหวานให้คนตัวเล็ก แน่ใจนะคะ คุณย่าฉันดุมากเลยนะ ฉันกลัวว่าคุณจะหนีกลับบ้านซะก่อนนะสิ คุณย่าท่านคงไม่ดุฉันหรอกมั้ง ต่อให้ดุยังไงฉันก็ต้องยอม เพราะรักหลานสาวท่านไปแล้วนี่นา คนตัวสูงจ้องหน้าลินลดาด้วยสายตากระลิ้มกระเหลี่ย หยอดเก่งไปนะคะ ลินลดาพูดพลางจ้องหน้าคนตัวสูงกลับ ที่ตอนนี้ยืนยิ้มกว้างให้ลินลดาจนแก้มจะแตกแล้ว ว่ายังไงยังไม่ตอบฉันเลยนะ จะให้ฉันไปส่งไหมเย็นนี้ ถ้าไม่ให้แฟนไปส่งแล้วจะให้ใครไปส่งล่ะคะ คนตัวเล็กพูดพลางยิ้มหวานและส่งสายตายั่วยวนให้คนตัวสูงไป อย่าส่งสายตาแบบนี้ให้ฉันอีกนะ ไม่อย่างนั้นเราสองคนไม่ได้ออกจากห้องนี้แน่ๆ คุณนี่นะทะลึ่งจริงๆเลย ลินลดาพูดแบบเขินๆ และนั่นก็ทำให้แพทริเซียหัวเราะชอบใจกับท่าทีของคนรักของเธอ